เดี๋ยวเขาจะเปิดที่เที่ยวอีกแล้วเนี่ย สวนหันษาคาเฟ่ ฝั่งหนึ่งรถไม่ติดเลยจ้าอีกฝั่งหนึ่งรถติดยาวเลยจ้ะ รถโล่งเนาะของเรา หรือว่าบิลลี่มาทางไหนนี่ อ๋ออยู่มาทางนี้ก็เหมือนเดิมโอ้ วังน้อย เนาะ ไป เขาเรียกตึก
แต่งตัวดี
เออจริง มีใบโยก ก็เขาไม่มันโอ้ย คือเถียงคนไทยอ่ะ ฝรั่งนี่บอกยากนะ นี่ใบหยกนี้แล้วก็เลี้ยวมานี้
พี่อุ๋ยร้อยเดียว
เราจะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักและฟังความพิเศษของขนมเปี๊ยะโฮมเมดจากเจ้าของร้าน Music Cafe กันเลย
นี่ มาจะไปฉี่ด้วย เฮ้ย ได้ถ่ายดิแม่กู หลบไปไกลไหมเอาบิลลี่ไปไหนละ
เออตรงนี้ไง
นี่ไงเออแหมเถียงม้านี่ไง
คือหนาวแป๊บเดียวอ่ะ
ไปนี่แหละ ก็เขาบอกว่าไปไม่ได้
เออ
เอาไปจะได้ถ่ายไว้ดู ของมาถึงเร็วมากทุกคน
ของขวัญค่ะมา นี่ไง อันนี้ของม้า
มาโซแดโซแด
เอามาจัดก่อน เออขอจัดก่อนได้ไหม
ต้องมาอยู่นะอยู่มากนะฮะ นี่ ดี
ทุกคนคือสวยมาก วัดอะไร วัดท่ามะกอกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วยังไม่พอสภาพแวดล้อมยังมีส่วนและการจัดการธาตุอาหารโดยเฉพาะแร่ด่างไร่ไนโตรเจนเปลี่ยนเป็นแอมโมเนีย
ถนนเฉลิม บูรพาชนทิศ
T'es où là?
ระยอง ระยองฮิ ฟามี่อยู่ในนั้นแหละ ฟามี่อยู่ เฮ้ยทุกคน เชลี่ นี่เหรอ เอากดเอาดูว่าพี่
Au milieu.
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โฟโต้อยู่กัน อุ้ยน้ำใสมากทุกคน มาระยองนะคะ นั่งรถจากนี้มา สองชั่วโมง เดี๋ยว ลึกไหมเนี่ย เฮ้ยที่รักปวดหัว มาลาแตด รักมาลาแตด ก็อยู่ <laughs> แล้วแต่มันลวงอยู่ปุ้มปุ้ยไง น้ำไม่ลวง นะ
ดูนี้ด้วยดู
โอ้ยที่รักไหว้ก่อน
เข้าไป
สาธุขอลูกหลานมาเที่ยวปลอดภัยนะ ลูกหลานมาเที่ยวไม่ได้มาทำอะไร ไป ให้เดินก่อนซี่แล้วอยู่ บรรยากาศนะคะทุกคน ฮะ คือร้อนอะ โชคเลิก
มีนูเป็นอย่าง
นี่ขอซ้ำถ่ายรูปข้างๆด้วยนะ นี่ดอกอะไรอ่ะ จับได้ไหม โฟโต้โฟโต้ ถือว่าถืออุนุ
ไม่เป็นไรกินน้ำมา
อันนี้
No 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 no.
โฟโต้ด้วย ชมโรงแรมนะทุกคน ไม่ถ้ามีปลาก็สวย แต่ถ้ามีปลามันจะมีกลิ่น
Turn.
ดังแล้วเนี่ย เนี่ยคอฟฟี่ที่ เอาก็เอาแค่โฟโต้ ตรงนี้ขอ จะได้ไม่ลืมไง ชุดโฟโต้นะ กินกาแฟนี่ใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
Comme tu veux, à l'intérieur ou dehors?
No no not that not that ไปยัง
Attends, attends.
ปลาดอเมีย อ่ะไม่ใช่ไม่ไม่พออยู่ เร็ว เอาโทรศัพท์เร็วละ จะเซลฟี่ทำไม ถ่ายให้ นะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามี ครัวซองตอนนี้หนึ่งแล้วก็วิลลี่เอาวัฟเฟิล พาชมร้าน บรรยากาศนะ
Oh,
สวยมาก
magnifique.
<laughs> เขาดูในแบบใน Google เลยนะ เรามาเรามาพามา
Peut-être.
อ๋อเพื่อนมาพักเราบอก
อ๋อ
แหมเมื่อวานเพื่อนบอกอาหารอร่อยบรรทัดทองก็ไปตาม
Là, il y en a.
อร่อย อันนี้เราก็นั่งเล่นเป็นของใครของมันใช่ไหมเป็นล็อก
ค่ะ แล้วก็ตอนเอ่อถ้าแดดไม่ร้อนลงมาถ่ายภาพได้นะคะ
บิลลี่นอตทัชไม่ใช่หรอ
Touch, no touch.
พี่
เป็นไรอ่ะ
กลัว เดี๋ยวมันจะไปแล้ว
โอ้
น่าจะทะลุออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ป่าไป
จะไป
อุ้ยเดี๋ยวกลัวก็พี่ไปจับเลยกลางคืน
ไม่กลัวคน อย่าอย่า
จับจับแล้วเดี๋ยวกลัวไง
พี่ไม่ไปตรงป่าแล้วเดี๋ยวจับที่สี่ศูนย์หนึ่งก็ได้พี่ จับข้างใน ขออภัยด้วยนะคะ
อุ้ยเสียวอ่ะ ไม่
เดี๋ยวนี้อยู่ใกล้ป่าค่ะก็เลยจะมี
อ๋อต้องระวังใช่ไหม
นิดนึง
มันกัดไหม
ไม่นะคะส่วนใหญ่ก็จะมาเขาจะมาเล่นน้ำ
กลัวคน อืม
ไม่แต่เราก็ต้องนี่ ไหนพี่เขาจับไปก่อน โรงแรมนะคะห้องสามศูนย์ห้า ใส่รองเท้าแล้วก็ มาดูห้องน้ำค่ะ อ๋ออันนี้ก็จะเป็น ชุดนะคะ เดี๋ยวไว้ใส่ตอนอาบน้ำ ห้องน้ำเลิศมาก ใหญ่ มีถ่ายรูปข้างๆได้ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบ
Ne.
ก็ซานเดอร์แบง
Jacuzzi.
จากุซี่ เหมือนอยู่บอกไอ้ใส่เพลง เป็นนะ
But Kajok, but mm.
เดี๋ยวเราค่อยมาพายเรือเล่น เดี๋ยวเราจะมาพายเรือเล่นนะคะทุกคน ไป แบบนี้ดี เดี๋ยวคืนนี้ก็มาอาบน้ำ แล้วก็จะมี เหล้านะคะ มาม่า ขนมนะคะโซดาแล้วก็ จะมีว้ายกินให้หมดเลยนะคืนนี้ อันนี้ก็ใส่ของนะคะไดร์เป่าผมนะคะทุกคน อุ้ยเก๊ะลึกดีนะเนี่ย โอ้ยนี่เปิดไม่ได้มา แล้วแต่ใครจะเอาสีอะไรของเราสีอะไรของเราสีเหลืองนะคะทุกคน แค่นี้แหละ ชลีหันมา กินเห็ด กินกับปลากันค่ะ ถ่ายคลิปจุ๊บจุ๊บจุ๊บ อืม กินก๋วยเตี๋ยวริมริมชายหาดระยอง ชลี น้ำกีวีอร่อย นี่นะคะเขาเอาชุดชาวประมงมาให้เราใส่นะคะ คืนนี้ใส่ถ่ายรูปกัน นี่ น่าจะมีกระเป๋าเนาะ
อืม
พอละ พอละครับ เมื่อกี้เราขี่รถกอล์ฟเข้ามานะคะ คือไม่ได้มาเล่นน้ำคนเดียวตากแดด คนอื่นเขาหลับเขานอนอะ
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็คิดถึง ไม่ว่าทำอะไรก็คิดถึง ฉันคิดถึงเธอเพียงหนึ่งฉันรักเธอเพียงหนึ่งหนึ่งเดียวของใจ แม้ว่าเราจะห่างไกลกัน แต่ความคิดถึงของฉันไม่เคยห่างไกล ยังมั่นคงซื่อตรงขอให้เธอเชื่อใจจำไว้ ทั้งหัวใจมีแต่เธอ โยพัดลุงไม่ไกลเท่าใด อยู่ที่
Attention. Ça descend doucement.
ยามค่ำ กลางคืนนะคะ ชลีหันมา